สวัสดีค่ะนะคะก็ พี่คีคะพอดีนั่งฟังอยู่มันเยอะมากเลยนะคะก็คือก็คือนั่งฟังอยู่อะค่ะเพื่อที่จะได้ เก็บรายละเอียดแล้วดูว่าขาดตกบกพร่องตรงไหนไหมหรือมีส่วนไหนที่อาจจะช่วยมาเติมได้บ้างนะคะก็ต้อง ชื่นชมเอสคริสของห้องนี้ด้วยนะคะว่า ได้ให้ข้อมูลไว้ได้อย่างครบถ้วนนะคะแล้วก็ คือเรียกว่าก็น่าจะครบทุกมิตินะคะแล้วก็ส่วนผู้ฟังเนี่ยฟังแล้วทำความเข้าใจ แล้วถ่ายทอดอะที่เป็นสไตล์ของตัวเองอะค่ะ UFUN ก็จะน่าสนุกนะคะก็เดี๋ยวเก่งอาจจะมาเสริมอีกเล็กน้อยนะคะอย่างเรื่องของ Money Game นะคะที่พี่คริสก็แชร์ไปแล้วหรือว่าแม้กระทั่งน้องก๊อฟนะคะแชร์มาด้วยเนี่ยนะคะจริงๆ Money Game เนี่ยถ้าถูกต้องค่ะมันก็คือเอาเงินคนใหม่มาจ่ายคนเก่าแล้วมันก็เป็นห่วงโซ่กันไปเรื่อยๆนะคะเมื่อวันหนึ่งมันจ่ายไม่พอเนี่ยโซ่นั้นมันจะขาดแล้วมันก็เกิดการปิดตัวไปปิดตัวแบบประเภทเจ้าของได้เงินไปล้มบนฟูกหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะคือตรงเนี้ยเราต้องเข้าใจว่าเราคือเราอาจจะต้องมองอะค่ะว่าธุรกิจ Money Game ที่เขา สัญญาจ่ายเนี่ยเขาเอาเงินเราเนี่ยไปทำอะไรแล้วไปทำจริงๆหรือเปล่า นะคะ แล้วการที่เขาเนี่ยสัญญาจ่ายกลับมาให้เราเยอะๆเนี่ยจ่ายได้อย่างไรจ่ายแบบไหนนะคะมีเหตุมีผลไหมที่จะเอากลับมาจ่ายให้กับคนที่ลงทุนคนเก่างั้นในธุรกิจ Money Game ที่หญิงเจอเนี่ยนะคะมันไม่เจอรูปแบบของ ก็เรียกว่าไม่เจอแพลตฟอร์มอะค่ะว่าเอาเงินของเราไปเนี่ยแล้วเขาไปประกอบการใดมันเป็นเพียงแค่คาบเล่าให้ฟังว่าเขาเอาเงินเราไปทำอะไรอะค่ะแต่เราไม่สามารถที่จะเช็คที่มาที่ไปของเงินได้จริงๆ แต่ ในส่วนของ UFUN เนี่ยนะคะพอเก่งเข้ามาคือต้องบอกว่าก็ต้องขอบคุณประสบการณ์เดิมนะคะที่ที่หลงเข้าไปอยู่ใน Money Game โดยไม่รู้ตัวแล้วเราก็เจ็บออกมาแบบบาดแผลมันอยู่นะคะก็เลยได้มาลองก็ก็รอความชัดเจนของ UFUN มาถึงห้าเดือนนะคะแล้วก็พอวันที่เราเข้ามาแล้วทำความเข้าใจมันถึงพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเงินที่ UFUN เอามาจ่ายให้กับสมาชิกใหม่มันจ่ายแบบไหนจ่ายให้กับใครแล้วจ่ายด้วยเหตุผลใด บ้างเดี๋ยวเก่งจะแชร์ในข้อความถัดไป ค่ะก็จะขอพูดถึงมุมของคนที่เข้ามามีรายได้กับ UFUN เนี่ยนะคะ ถึงแค่คนสองกลุ่มที่เกี่ยวข้องนะคะก็คือ กลุ่มที่ทำกำไรกับ ยูโทเค็น นะคะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มของคนที่เข้ามาแล้วขยายงานนะคะในส่วนของคนที่ทำกำไรกับ ยูโทเค็น เนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่เข้ามาเอาสินค้าเข้ามาขายแล้วรับเป็น ยูโทเค็น ไปหรือเป็นคนกลุ่มคนที่ใช้เงินทำงานนะคะก็คือมาลงทุนแล้วก็มีปริมาณ ยูโทเค็น เยอะๆเมื่อ ยูโทเค็น มันเพิ่มมูลค่าขึ้นเขาก็ทำกำไรไปก็เป็นกลุ่มของคนใช้เงินทำงานนะคะซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยถ้าเรามองภาพชัดเจนของ UFUN เราก็จะพบว่าในตลาด ยูโทเค็นนะคะมันเป็นกลไกและกฎเกณฑ์ของตลาด ยูโทเค็น ใช่ไหมคะที่ไม่ให้เกิดการวางขาย ยูโทเค็น ในมือนั้นน่ะต่ำกว่าราคาเปิดของทุกๆวัน ฉะนั้นแล้วเนี่ยราคาของ U-Token ก็จะเพิ่มขึ้นทุกๆวันนะคะคือเพิ่มขึ้นเร็วหรือเพิ่มขึ้นช้าขึ้นอยู่กับ demand supply ความต้องการของผู้ซื้อและความต้องการของผู้ขายที่มันไม่ balance กันนะคะขายน้อยแต่ซื้อเยอะราคาก็ขึ้นนะคะขายสม่ำเสมอแต่ซื้อเยอะมากกว่าราคาก็ขึ้นอีกเหมือนกันทีนี้กฎเกณฑ์และกลไกในตลาดของ U-Token เนี่ยเป็นตัวกำหนดว่าถ้าท่านถือ U-Token ไว้ท่านจะมีกำไรจากการเพิ่มขึ้นของมูลค่า U-Token ในตลาด ฉะนั้นเนี่ยคนที่เข้ามาซื้อ U-Token คนใหม่ๆถัดๆไปเนี่ยนะคะราคาเท่าไหร่ในตลาดเขาก็ต้องซื้อเพราะเขารู้ว่าเขาถือ U-Token ไว้เนี่ยเขาจะสามารถทำกำไรกับมันได้อีกนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของรายได้จากการถือ U-Token ไว้อันนี้ไม่มีใครสัญญาจ่ายใดๆทั้งสิ้น UFUN ก็ไม่ได้เป็นคนจ่ายเงินให้เรานะคะเราถือ U-Token ไว้มูลค่าของ U-Token ที่เพิ่มขึ้นตลาดบอกไว้ว่าเราสามารถวางขายได้เฉพาะในส่วนที่เป็นมูลค่าที่เพิ่มหรือว่าในส่วนที่เป็นกำไรเท่านั้นทุนต้องถูกล็อกไว้ฉะนั้น UFUN ล็อกทุนเราไว้แต่มูลค่าที่เพิ่มขึ้นที่เราเอา U-Token มาวางขายในตลาด U-Token นั้นเป็นคนใหม่ที่เขาเข้ามาซื้อนะคะที่เขาเข้ามาลงทุนกับ UFUN หรือคนเก่าที่ขยายงานแล้วได้ U-Point นะคะคนเหล่านั้นจะต้องกลับมาซื้อ U-Token ในตลาดนี้ซึ่งราคาเท่าไหร่ที่ถูกสุดณเวลานั้นเขาก็ต้องซื้อค่ะ ฉะนั้นคนที่ถือ U-Token อยู่ แล้ววางขายเมื่อขายได้เขาก็ได้เงินจากระบบกลับไปนะคะก็คนที่เข้ามาซื้อมาจ่ายเงินให้เราก็คือคนใหม่ที่เข้ามาซื้อฉะนั้นไม่เกี่ยวกับ UFUN UFUN ทำหน้าที่พัฒนาระบบและรอหักค่าธรรมเนียมนะคะไม่ว่าเราจะเข้ามาซื้อหรือเราเอา U-Token มาวางขายทุกครั้งขาเข้าหรือขาออก UFUN ก็หักค่าธรรมเนียมเราไปนะ ค่ะส่วนกลุ่มคนที่สองนะคะที่เข้ามามีรายได้กับ UFUN นะคะก็คือคนขยายงาน ถ้าเราเอ่อเห็นภาพนะคะก็จะพบว่า คนที่เข้ามาแล้วใช้ แรงทำงานก็คือการขยายงานนี่แหละค่ะนะก็อย่างที่บอกนะคะโลกใบนี้มันก็ใช้เงินทำงานกับใช้แรงและเงินเนาะพวกกลุ่มคนที่ทำการขยายงานเนี่ย เราเห็นว่าเขามีรายได้กันเยอะๆนะคะอย่าง S Note เนี่ยรายได้ของสามพันล้านนะคะคุณอเล็กก็สองพันล้าน อาจารย์มัดก็รายได้หลักล้านสองสามล้านกันไปแล้วต่อเดือนเนี่ยนะคะมันได้เยอะได้อย่างไรนะคะก็ลองมาดูลองวิเคราะห์ดูว่าจริงๆรายได้จากการขยายนะจากการขยายงานเนี่ยก็ไม่ได้เกิดจาก เงินลงทุนที่ บอกว่าให้เราต้องมาลงทุนแล้วเขาจะสัญญาจ่ายกลับมาให้เราถูกไหมคะเขาไม่ได้สัญญาใดๆทั้งสิ้นเงินจากการขยายงานมันก็จ่ายตามโครงสร้างแผนการตลาดก็คือโครงสร้างการทำงานนะคะใครทำมากได้มากใครทำน้อยได้น้อยอันนี้มันจะเป็นโครงสร้างการจ่ายผลตอบแทนตามแผนการตลาด นะคะแต่ที่เราเห็นว่าเยอะนะคะสิ่งที่มันแตกต่างกันเพื่อนๆลองนึกภาพนะคะว่าในธุรกิจขายตรงทั่วไปเนี่ยรายได้จากการขยายงานก็มาจากคนใหม่ที่เข้ามาซื้อสินค้าถูกไหมคะแล้วเราก็ได้แต้มได้คะแนนไปคำนวณเงินในแผนเงินนั้นเนี่ยบริษัทเก็บจากลูกค้าไปเขาก็ไป manage ค่ะส่วนหนึ่งก็เป็นต้นทุนสินค้าเป็นกำไรบริษัทแล้วส่วนหนึ่งก็เอามาปันเพื่อจ่ายตามแผนการตลาดให้กับคนทำงานนะคะก็เอาเงินจากคนใหม่ที่มาซื้อสินค้านั่นแหละกลับมาจ่ายให้กับคนเก่าที่ทำงานแต่สิ่งที่มันแตกต่างกันเนี่ยนะคะในส่วนของ UFUN ค่ะเราเราชวนเพื่อนมาเพื่อนเพื่อนเพื่อนเรามาลงทุนเขาได้อะไรไปคะเขาได้ U Token เนาะ U Token ไปซื้อสินค้าได้เลยไหมก็ได้ U Token ถือไว้ทำกำไรได้ไหมก็ได้นะคะในส่วนเราที่เป็นผู้แนะนำนะคะก็ได้คะแนนเข้าไปคำนวณในแผนการตลาด UFUN รับเงินจากลูกค้าไปก็เอาไปบริหารค่ะเอาไปค้ำประกันทองคำนะคะเอาไปลงทุน บริษัทต้องมีกำไรจากการดำเนินงานนะคะและสุดท้ายบริษัทก็ต้องเอาไป manage เพื่อจ่ายให้กับคนแนะนำก็คือจ่ายให้กับคนทำงานตามโครงสร้างแผนเช่นเดียวกันนะคะแต่สิ่งที่มันแตกต่างกันก็คือในขายตรงนะคะบ้านหนึ่งนะคะอย่างดีก็ห้าหกพันเจ็ดแปดพันบาทนะคะถ้าคนเข้ามาทำงานตามแผนการตลาดเนี่ยนะคะก็ปิดแพ็กเกจสามสี่หมื่นบาทไปก็ว่ากันไปเราไม่เคยปิดตลาดขายตรงบ้านไหนเลยนะคะที่ สามแสนห้า สามล้านห้าสิบสองล้าน แสนเจ็ดหมื่นห้า นะคะเราไม่เคยปิดตลาดสินค้าขายตรง ต่อครัวเรือนเนี่ยนะคะเป็นหลักล้านถูกไหมคะแต่ในธุรกิจ UFUN ค่ะนะคะขั้นต่ำสุดที่เขาจะสมัครกับเรามาก็คือห้าร้อยเหรียญนะคะหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามหมื่นห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าหรือล้านเจ็ดหรือสามล้านห้าหรือสิบสองล้านอะไรก็ว่าไปนะคะซึ่งเมื่อตัวตั้งเนี่ยค่ะมันต่างกันต่อให้เปอร์เซ็นต์ในการคูณนะคะเท่ากันเนี่ย ผลลัพธ์กับ UFUN ก็มากกว่าค่ะมากกว่าถึงสิบเท่าถึงร้อยเท่าขึ้นอยู่กับตัวเลขการลงทุนฉะนั้นถ้าเราแยกกันให้ออกเนี่ยก็จะพบว่าเงินจากการทำงานที่เราได้จาก UFUN เยอะๆมันไม่ได้ได้เยอะเพราะ UFUN ให้ให้ให้สัญญาจ่ายเรานะคะแต่มันเป็นการที่เราได้เยอะจากการที่เราทำงานค่ะแต่มูลค่าของการลงทุนเท่านั้นแหละที่มันเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์ที่เราจะได้ ไม่แน่ใจว่า ถ้ามองภาพอย่างนี้แล้วเราจะพบว่าอืมรายได้จาก UFUN มันมีเหตุและผล นะคะก็อันนั้นก็จะสองสองข้อความที่โพสต์ไปก็จะเป็นเรื่องของรายได้นะคะของ UFUN ในส่วนของคนที่เข้ามานะคะที่บอกว่าทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยอันนั้นก็เป็นไปตามแผนนะคะหรือลงทุนมากได้มากลงทุนน้อยได้น้อยอันนั้นเป็นไปตามตลาดของ U-Token นะคะเรามาดูกลุ่มคนที่ไม่ทำก็ยังได้นะคะกลุ่มที่ไม่ทำก็ยังได้เนี่ยเก่งก็แยกออกมาเป็นสองกลุ่มอีกเหมือนกัน กลุ่มที่ลงทุนไว้กับ ยูโทเค็นแต่ลงน้อยค่ะ เช่นลงห้าร้อยเหรียญก็เห็นว่าโอกาสน่าจะมี หรือว่าอาจจะอยากลองดูนะคะ ก็เลยลงทุนห้าร้อยเหรียญมาเพื่อลองตลาดด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ได้ผังในการทำงานด้วยนะคะ ลงไปห้าร้อยเหรียญแต่ปรากฏว่าถ้าเขาอะค่ะ ชวนคนไม่ได้ขยายงานไม่ได้ในโครงสร้างแผนการตลาดนะคะ ไม่ต่างอะไรกันกับในขายตรงนะคะ ที่เขาสมัครมาเพื่อหวังว่าอยากจะทำงานและอยากจะชวนคน สุดท้ายเขาชวนใครไม่ได้ในตลาดขายตรง คนคนนั้นก็จะเฟดออกไปจากธุรกิจนะคะ เพราะว่าเขาก็ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ แล้วก็ไม่สามารถมีรายได้ตามแผนการตลาดได้เลยนะคะ แต่ใน UFUN เนี่ยเพียงแค่ลงทุนไว้ได้ผังในการทำงานละนะ แต่ยังชวนใครไม่ได้เลยนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ยูโทเค็นที่อยู่ในมือเขา มันก็ดันงอกแล้วมันก็ดันเพิ่มมูลค่านะคะ อย่างที่เมื่อกี้นะคะที่คิดบอกไว้ว่าให้เก่งมาแชร์ทีมงานนะคะ ก็ทีมงานเก่งเองหลายคนนะคะ ที่สมัครกันไว้เมื่อตอนพฤศจิกายนนะคะ ก็ได้รับปันผลคูณสามเท่ากันไปตอนธันวาแล้วก็คูณสองเท่ากันไปตอนมีนาคมเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องๆกลุ่มนั้นเนี่ยนะคะ ก็ยังไม่ถนัดที่จะเข้ามาขยายงานใน UFUN นะคะ ก็ยังคงอยู่กับธุรกิจขายตรงอยู่นะคะ แต่ว่าลงทุนกันไว้เพราะว่า upline บอกว่ามันมันมันมีโอกาสก็ก็สุดซื้อโอกาสไว้เนี่ยนะคะ ก็คนละห้าร้อยเหรียญสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ก็น้องๆทุกคนพอร์ตเจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเนี่ยนะคะ ตอนนี้เนี่ยมีมูลค่าประมาณแปดเก้าหมื่นกันไปเรียบร้อยแล้ว น้องคนหนึ่งชื่อน้องป๊อกนะคะ ก็เพิ่งจะเอายูโทเค็นในส่วนของกำไรเนี่ยนะคะ ที่มีกำไรที่งอกขึ้นมาประมาณสี่ห้าพันยูโทเค็นแล้วเนี่ยนะคะ ที่ขายได้เนี่ย ก็เอาไปซื้อ Samsung Note สามนะคะ สองพันเก้าร้อย ยูโทเค็นนะ ก็ได้ Samsung Note สามไปใช้ฟรีๆละ ยังเหลือยูโทเค็นในพอร์ตอีกประมาณมูลค่าเกือบหกหมื่นบาทนะคะ ส่วนน้องฝ้ายนะคะ เป็นอีกคนนึงนะคะ ก็มีพอร์ตห้าร้อยเหรียญเหมือนกันนะคะ ได้รับการคูณสามคูณสองเหมือนกันนะคะ ก็ยังไม่ได้ขายยูโทเค็นจนกระทั่งเมื่อตอนมีนาคมนะคะ ไม่มีเงินจ่ายค่าหอนะคะเพราะทางบ้านไม่ได้ส่งเงินมา ก็เอายูโทเค็นไปวางขาย แล้วก็เอาส่วนของกำไรนะคะไปวางขาย แล้วเอาเงินมาจ่ายค่าหอนะคะ มาตอนช่วงวันที่สิบสองเมษายนนะคะ น้องก็ แม่ไม่มีเงินจ่ายค่างวดรถนะคะ ก็เอายูโทเค็นในส่วนที่เป็นกำไรอีกเหมือนเดิมนะคะ มาวางขายได้เงินไปประมาณหมื่นกว่าบาทค่ะ ก็ยังโทรมาขายเหรียญให้กับ upline เมื่อตอนช่วงก่อนสงกรานต์นะคะ ก็โอนเงินไปให้น้อง น้องก็เอาเงินไปให้แม่นะคะ ช่วยจ่ายค่ารถ ลองนึกภาพนะคะว่าถ้าเป็นขายตรงทั่วไปนะคะ ความสวยงามแบบนี้เนี่ยเราไม่เคยเจอนะคะ แต่ใน UFUN เนี่ยค่ะ มันเกิดขึ้นแล้วค่ะ จริงๆนะคะ ไม่ทำก็ยังได้ค่ะ จากตลาดของยูโท